แล้วควรที่ต้องปั้นตัวละคร ห้า ดาวตัวไหนดี ระหว่างโนเอลกับจูเลียสโนวาโคโนขึ้นตัวละครตัวไหน ห้า ดาวก่อน เอาแบบที่คุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าเราควรจะต้องเลือกขึ้น ห้า ดาวตัวละครไหนดีระหว่างโนเอลชิวากับจูเลียสก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของความสามารถกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นโนเอลเนี่ยในการขึ้นดาวในแต่ละดาว ในช่วงดาวแรกเนี่ยก็จะได้เป็นพลังโจมตีเวทและก็ เอส พี นะครับแต่ดาวที่ สอง ก็จะได้ผลของ skill ติดตัว เมื่อเริ่มต้น wave จะให้ผล barrier เทียบเท่า สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอส พี สูงสุดเป็นเวลา สอง turn ด้วยกัน ดาวที่ สาม ก็จะได้เป็นพลังโจมตีเวทแล้วก็ เอส พี นะครับแต่ถ้าเป็นดาวที่ สี่ จะได้เป็นต้านคีดาวที่ ห้า ก็จะได้ต้านคีเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์และ skill ติดตัวก็จะถูกอัปเกรดเป็นเมื่อเริ่มต้น wave จะให้ผลพรแห่งวาลีเทียบเท่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป็นเวลา สอง turn พรแห่งวาลีกับ barrier นี่จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าพรแห่งวาลีเขาจะทำการสร้าง barrier ที่ทนทานต่อความเสียหาย ตามจำนวนที่กำหนดทำให้โต้กลับเมื่อได้รับความเสียหาย และจะทำการโต้กลับเมื่อศัตรูไม่สามารถล้าง barrier ออกได้ด้วยการโจมตีแรก ถ้าเป็นแค่ผลของ barrier เขาจะสร้าง barrier ที่ป้องกันความเสียหายตามจำนวนที่กำหนด ถ้าเป็นในส่วนของการอัปเกรดดาวจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุด แต่ถ้าเป็นการเปิด buff โล่วาลีอันนี้จะขึ้นอยู่กับพลังเวท ยิ่งเรามีพลังเวทเยอะโล่ barrier ก็จะหนามากขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าโนเอลห้าดาว ถ้าเราสามารถอัพถึงได้ การที่เราได้พรแห่งวาลีมา เราจะได้ตอบโต้ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ พี พี ได้ดีมากๆ เวลาเราไปเจอพวกทีม speed อย่างเช่นพวกตัวละครฟิโลวอลทอสส่วนมากตัวละครพวกนี้เขาก็จะได้เปิดก่อนใช่ไหมครับเขาจะมีพวกเพิ่มความเร็ววอลทอสก็จะมีเพิ่มความคล่องตัว และเวลาฝั่งตรงข้ามตีมา การที่เรามีพรแห่งวาลีก็จะสามารถตอบโต้ได้ คนส่วนมากก็เลยจะค่อนข้างกลัวกันนะครับ แต่ในส่วนของถ้าเป็นจูเลียสในการที่เราอัปเกรดดาว ถ้าเป็นดาวแรกก็จะได้บวกค่า critical rate หนึ่งจุดสี่ และก็พลังโจมตีเวท สี่ร้อย ถ้าเป็นดาวที่ สอง เราก็จะได้ skill ติดตัว ความสามารถเลยก็คือหากพ่ายแพ้เป็นครั้งแรก เมื่อได้รับความเสียหายจะให้ผลย้อนกลับชั่วคราว ให้ผล หนึ่ง ครั้งในการต่อสู้ ซึ่งผลย้อนกลับนะครับก็จะฟื้นฟูเลือดกลับไปเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือคิดง่ายๆเลยก็คือตายเกิดนั่นเอง เขาจะมีอีกหนึ่งชีวิตด้วยกันนะครับแต่จะแสดงผล หนึ่ง ครั้งในการต่อสู้เท่านั้น ดาวที่สามนะครับก็จะได้เป็นพวกค่า critical rate และก็พลังโจมตีเวท ดาวที่ สี่ จะได้ในส่วนของ speed เพิ่มเติมมาอีก หนึ่ง แต้ม ส่วนถ้าเป็นดาวที่ห้านะครับก็จะได้ speed เพิ่มเติมมาอีก แล้วก็ผลของการย้อนกลับเนี่ยจะเป็นฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอาจริงๆนะครับดาวที่ สอง กับดาวที่ ห้า ที่จะมีความแตกต่างเลยก็คือจะเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูพลังชีวิต และก็จะเป็น speed ถ้าเทียบความสำคัญกันแล้ว ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็มีตายเกิดเหมือนกัน ห้า ดาวจูเลียสมีตายเกิด สอง ดาวจูเลียสก็มีตายเกิด ฉะนั้นเมื่อมองอย่างนี้ถ้าไปเทียบกับตัวละครโนเอลด้วยความที่ว่าเราอาจจะมีของค่อนข้างจำกัดในการขึ้นดาว เราอาจจะทำจูเลียสแค่ สอง ดาวไว้ก่อน เอาแค่ได้ผลของตายเกิด เอาผลของตายเกิด ส่วนตัวละครโนเอลนะครับเราก็ไปอ่านให้เต็ม ห้า ดาว เพื่อให้ได้ผลของการตอบโต้ด้วย การที่เราเลือกขึ้นแบบนี้ก็จะคุ้มค่าที่สุด แล้วในอนาคตค่อยหาชิ้นส่วนอเนกประสงค์มาอัปเกรดตัวละครจูเลียสเพิ่มเติมไปอีกทีหนึ่งในอนาคตนะครับ ส่วนตัวผมเชียร์ให้ขึ้นโนเอลห้าดาว เพราะว่าตัวนี้จะดีมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง พี วี อี พี วี พี ถึงแม้ว่าจะมีบางด่านบางดันที่ลงไม่ไหว แต่ยังไงก็เป็นตัวละครพาแบกเด็กๆในทีมได้ แต่ถ้าเป็นจูเลียสถ้าเราของไม่ถึงจริงๆน่ะเราจะพาแบกเด็กๆไม่ไหว เวลานั้นเราต้องเอาตัวละครพวกเด็กๆพวกนี้ไปทำการเก็บเลเวลไปทำการเพิ่มระดับค่าความสัมพันธ์เพื่อทำ quest นู่นนี่นั่นโนเอลเนี่ยจะได้เปรียบมากที่สุดแล้วนะครับในการพาแบก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่าเราต้องการอัปเกรดดาวขึ้นตัวไหน ส่วนตัวผมเชียร์โนเอลสุดใจนะครับหรือว่าเราจะอัพโนเอลไปสองดาวจูเลียสสองดาวก่อนก็ได้ เวลานั้นถ้ามีของชิ้นส่วนอเนกประสงค์ค่อยมาอัปเกรดโนเอลขึ้นสู่ห้าดาวอีกทีนึงจูเลียสทำที่หลังโนเอลนะครับฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า มาแนะนำนะครับว่าควรที่ต้องขึ้นห้าดาวตัวละครไหนก่อน หวังว่าจะช่วยตัดสินใจให้ได้นะครับตัดสินใจไม่ได้ก็ทำใจแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ